เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละอาสวะสาม ภิกษุทั้งหลาย อาสวะสามอย่างนี้สามอย่างเป็นอย่างไร คือ อาสวะคือกาม อาสวะคือภพ อาสวะคืออวิชชา ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลอาสวะสามอย่าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอาสวะสามอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเหล่านี้อันภิกษุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอาสวะสามอย่างเหล่านี้